สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ เรากลับมาอีกแล้วนะครับ กับวิชาคณิตศาสตร์กับครูอาร์มอีกแล้วนั่นเอง คณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองนะครับ มาเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ เราจะเรียนเรื่องอะไร วันนี้ไหนนักเรียนลองอ่านบนจอพร้อมกันครับว่าเราเรียนเรื่องอะไร ถูกต้อง เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนั่นเอง การเปรียบเทียบจำนวน ง่ายๆเลยใช่ไหมลูก ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเปรียบเทียบ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะครับว่าการเปรียบเทียบเนี่ยหมายถึงอะไร การเปรียบเทียบนะครับ หมายถึงการนำจำนวน2จำนวนมาเปรียบเทียบกัน ให้รู้ว่าจำนวน2จำนวนนั้นมีค่าเท่ากันมากกว่าหรือน้อยกว่ากันนั่นเอง สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบที่ควรรู้นะครับมีดังนี้ เครื่องหมายแรกขีด2ขีดใครรู้บ้างว่าคืออะไร เครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง ใช้กั้นระหว่างจำนวน2จำนวนที่มี จำนวนเท่ากับ กันนั่นเองเท่ากันนั่นเองนะครับ ต่อมา เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ เครื่องหมายน้อยกว่าหมายถึงสิ่งของหรือตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายมือของเรา มีค่าน้อยกว่าสิ่งของหรือจำนวนตัวเลขที่อยู่ทางขวามือของเรานั่นเอง ต่อมาเครื่องหมายมากกว่า หมายถึงสิ่งของหรือตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายมือของเรามีค่ามากกว่าสิ่งของหรือตัวเลขที่อยู่ทางขวามือของเรานั่นเอง ไม่ยากเลย หรือนักเรียนมีวิธีจำง่ายๆเลยนะครับ เครื่องหมายน้อยกว่าหรือมากกว่าเนี่ยนักเรียนสังเกตว่าจะเหมือนอ้าปาก เหมือนคนอ้าปากเห็นไหมลูก จะมีฝั่งหนึ่งที่อ้าปากอยู่ เวลาเราอ้าปากนะครับ เราจะอ้าปากกินฝั่งที่มากกว่าเสมอ จะไม่ขึ้นใจเลยนะ เราจะอ้าปากกินฝั่งที่มากกว่าเสมอ ต่อมา วันนี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนที่มีหลัก ไม่เท่ากันนั่นเอง จำนวนหลักไม่เท่ากัน ดังนั้นการเปรียบเทียบเนี่ย จะง่ายมากเลยนักเรียนมาดูว่าเป็นยังไง เขาให้เราเปรียบเทียบ 1,000 กับ 10,000 ใช่ไหมลูก 1,000 กับ 10,000 นะครับ 1,000 เป็นจำนวน 4 หลักใช่ไหมลูก มีหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนั่นเอง 4 หลัก แล้ว 10,000 ใครรู้บ้างว่ามีกี่หลัก 10,000 มีจำนวนทั้งหมด 5 หลัก คือหลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า 1,000 หรือ 10,000 มีค่ามากกว่ากันครับ 10,000 มีค่ามากกว่า ดังนั้น 1,000 จึงน้อยกว่า 10,000 นั่นเอง เครื่องหมายนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ สังเกตไหมลูกว่าจำนวนที่เป็น 5 หลักเนี่ยจะมากกว่าจำนวนที่เป็น 4 หลักเสมอ หรือ 10,000 มากกว่า 1,000 นะครับ มีความหมายเหมือนกัน หนูจะเขียน 1,000 น้อยกว่า 10,000 หรือ 10,000 มากกว่า 1,000 ก็ได้นะครับ ต่อมา เขาบอกให้หนูเปรียบเทียบ 3,000 กับ 20,000 3,000 กับ 20,000 3,000 เป็นจำนวนทั้งหมดกี่หลักครับ 4 หลักใช่ไหม แล้ว 20,000 ล่ะ 20,000 เป็นจำนวน 5 หลักนั่นเอง ไหนใครพอจะตอบครูได้บ้างว่า 3,000 กับ 20,000 เนี่ย จำนวนไหนมีค่ามากกว่ากันครับ 20,000 ใช่ไหม แล้วจำนวนไหนมีค่าน้อยกว่ากันลูก 3,000 ใช่ไหม 3,000 น้อยกว่า สังเกตง่ายๆ 3,000 มีจำนวนหลักกี่หลักครับ 4 หลัก 20,000 ล่ะ 5 หลัก แสดงว่าจำนวนที่มี 5 หลักเนี่ย ต้องมีค่ามากกว่าเสมอนะครับ เราเขียนได้แบบนี้ 3,000 น้อยกว่า 20,000 หรือ 20,000 มากกว่า 3,000 นั่นเอง มาดูข้อต่อไปกัน เขาให้หนูเปรียบเทียบ 4,050 กับ 12,440 เรามาดูตัวแรกก่อน ตัวแรกคือ 4,050 4,050 เนี่ยเป็นจำนวนกี่หลักครับ 4 หลักเหมือนกัน เพราะมีหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย ต่อมา 12,440 12,440 เนี่ยลูก เป็นจำนวนกี่หลักครับ 5 หลักใช่ไหม5 หลักกับ 4 หลัก ฝั่งไหนมากกว่ากันลูก 5 หลักมากกว่า แล้วฝั่งไหนน้อยกว่า 4 หลักน้อยกว่านั่นเอง ดังนั้น 4,050 นะครับ จึงน้อยกว่า 12,440 นั่นเอง หรือ 12,440 มากกว่า 4,050 นั่นเอง มีความหมายเหมือนกันนะครับ ต่อมาเขาให้เราเปรียบเทียบ 85,000 กับ 2,600 อ้าว ตัวแรกคือ 85,000 ใช่ไหมลูก 85,000 มีกี่หลักครับ 85,000 เป็นจำนวน 5 หลักนั่นเอง แล้ว 2,600 ล่ะ 2,600 เป็นจำนวน 4 หลักนั่นเอง 5 หลักกับ 4 หลัก ครูเพิ่งบอกไปเอง 5 หลักกับ 4 หลัก อันไหนมากกว่ากัน 5 หลักมากกว่า 4 หลักน้อยกว่า ดังนั้นนะครับ 85,000 จึงมากกว่า 2,600 หรือ 2,600 น้อยกว่า 85,000 นั่นเอง เขาให้เราเปรียบเทียบ 12,000 กับ 9,000 12,000 เป็นจำนวน 5 หลักใช่ไหมลูก 9,000 เป็นจำนวน 4 หลัก 5 หลักกับ 4 หลักดังนั้น 12,000 จึงมากกว่า 9,000 ใช่ไหมครับ หรืออะไรลูก หรือ 9,000 น้อยกว่า 12,000 นั่นเอง ยากไหมอ่ะ ไม่ยากใช่ไหมลูก ถ้าเปรียบเทียบโดยที่จำนวน2จำนวนเนี่ย มีค่า ต่างกันและมีจำนวนหลักที่ต่างกัน เราสามารถดูจำนวนหลักและตอบได้เลย เรามาทำไปด้วยกันนะครับ เขาให้เราเปรียบเทียบ 5,000 กับ 21,000 ใช่ไหมลูก 5,000 กับ 21,000 ตัวแรกคือ 5,000 5,000 เป็นจำนวนกี่หลักครับไหนตอบพร้อมกันเร็ว 5,000 มีจำนวนกี่หลัก มีหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย ทั้งหมดกี่หลักครับ 4 หลักนั่นเอง ต่อมา 21,000 ลูก 21,000 เป็นจำนวนกี่หลักครับ 21,000 เป็นจำนวน 5 หลักนั่นเอง เก่งมาก ไหนใครตอบครูได้บ้างว่าจำนวนไหนมีค่าน้อยกว่า 5,000 ใช่ไหมครับ ดังนั้น 5,000 จึง น้อยกว่า 21,000 นักเรียนต้องเขียนเครื่องหมายให้ถูกนะครับ น้อยกว่าเครื่องหมายเป็นแบบนี้ หรือ 21,000 มากกว่า 5,000 นั่นเอง เครื่องหมายมากกว่าหันหน้าแบบ นี้นะครับ มาดูข้อต่อไป เปรียบเทียบ 9,900 กับ 10,000 9,900 กับ 10,000 ใช่ไหมลูก 9,900 เนี่ยเป็นจำนวนกี่หลักครับ ถ้าเป็นหลักพันเนี่ยกี่หลัก 4 หลักใช่ไหมครับ พอเราทำมาหลายๆข้อปั๊บเราเริ่มรู้แล้ว 9,900 เป็นจำนวน 4 หลัก แล้ว 10,000 หลักกี่หลัก 10,000 เป็นจำนวนกี่หลักลูก หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย 5 หลักนั่นเอง นะครับ 5 หลัก ดังนั้น 9,900 เนี่ย มากกว่าหรือน้อยกว่า 10,000 ครับ น้อยกว่าใช่ไหมลูก ดังนั้น 9,900 น้อยกว่า 10,000 หรือ 10,000 เนี่ย มากกว่า 9,900 นั่นเอง ยากหรือเปล่า เราทำมาหลายข้อแล้วเนี่ยรู้สึกยากไหมครับ มาดูอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้เปรียบเทียบ 75,000 กับ 7,500 75,000 กับ 7,500 นะครับจำนวนแรกเลยคือ 75,000 75,000 เป็นจำนวนกี่หลักครับ 75,000 เป็นจำนวน 5 หลัก แล้ว 7,500 ล่ะ 7,500 เป็นจำนวน 4 หลัก ดังนั้น 75,000 จึงมากกว่าหรือน้อยกว่า 7,500 ครับ มากกว่า หรือ 7,500 น้อยกว่า 75,000 นั่นเอง การบ้านนะครับ ให้นักเรียนทำใบงานนี่นะลูก ใบงานที่ 1.4.2 นะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลย นักเรียนดูดีนะลูก ใบงานนี้มีทั้งหมด 2 หน้านะครับ อันนี้คือหน้าที่ 1 เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ เขียนเสร็จ ทำได้เลย จากนั้น ทำด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ นักเรียนต้องเขียนเองนะลูก ว่า 84,450 เนี่ย เป็นจำนวนกี่หลัก เขียนเหมือนกับ หน้าที่ผ่านมาเลยนะครับ มีทั้งหมด 6 ข้อเอง น้อยมากนะครับ ทำเสร็จแล้วนักเรียนเก็บให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ให้ผู้ปกครองนำมาส่งครู ในวันอังคารหน้านะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในชั่วโมงถัดไป ชั่วโมงถัดไปเราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ต้องตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็หมั่นล้างมือนะลูกครูเตือนทุกครั้งเลยหมั่นล้างมือ อย่าไปที่ชุมชนนะครับ ดูแลตัวเองด้วย เราจะได้กลับมาเรียนกันในห้องนะครับ จะได้เจอหน้ากันสักทีนึง สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ